สวัสดีครับ B-Tec Tuner ครับผมวันนี้มาดู Civic FD นะครับผมมีอาการ สะดุดเดินไม่เรียบนะครับ
คอยเสีย สูบหนึ่งนะครับผมทำให้รถ เดินไม่ครบสูบนะครับผมเร่งไม่ไปนะครับ สะดุดกินน้ำมันนะครับ เบื้องต้นเช็คแล้วนะครับผมคอยเสียหัวฉีดไม่ได้เสีย โอเคทำการเปลี่ยนคอยให้ใหม่ครับผม นะครับผมหลังเปลี่ยนคอยแล้วนะครับ เนี่ยสังเกตเสียงท่อครับผม เปลี่ยนเลย กับเมื่อกี้นะครับผมเมื่อกี้เร่งไม่ขึ้นเลยสะดุดไปสะดุดมานะครับ เรียบร้อยครับผม